สวัสดีค่ะทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวมื้อนี้พี่พามาเฮ็ดยำขนมจีนนี่ค่ะทุกคนมีวัตถุดิบตามที่มีตามที่เห็นเลยจ้า พี่ให้เบิ่ง พี่มีกุ้งกับหมูยอหมูปูอัดนี่ลวกมาแล้วค่ะ และขนมจีน นี่เครื่องปรุง เดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะปิวใส่พริกป่นกับข้าวคั่วลงไปเลย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ประมาณนี้วะ อันนี้เป็นน้ำปูค่ะ บีบน้ำมะนาวชุบ บีบน้ำมะนาวลงไป คิดว่านี่ ประมาณนี้ก่อน ชูรสค่ะ นี่ไปใส่หัวหอมกับไป มะเขือเทศลงไปเลยกับพริกนิดนึง คนให้เข้ากันดูปะเนี่ย อืมน้ำลายแตกแล้ว น้ำลายแตกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ตามด้วยนี่ กุ้งกับหมูปูอัด หมูยอกับปูอัดอะไร น้ำลายแตกน้ำลายแตกค่ะทุกคน บัดนี้ขนมจีนนี่ขนมเส้นลงไปค่ะ อืม เดี๋ยวใส่ซ้ำนี่ก่อน นี่ พริกค่ะโรยด้วยพริกโอ้พริกพนะผัก โรยด้วยผักมาได้ อืม อืมคนให้เข้ากันมาแน่ เป็นแห้งๆวะ เป็นแห้งๆนิดนึงเดี๋ยวคนก่อน อืมอืมน้ำลายแตกจ้าเป็นได้กินบ่ เป็นได้กินบ่ค่ะทุกคนนี่โรยด้วยสะแหน่สะระแหน่ นี่ผักกินกับค่ะ แตงกวาปีมีแตงกวาผักกินกับ นี่ประมาณนี้มาชิมลองมือดูบ่เนี่ย เป็นได้กินบ่ค่ะทุกคนนี่ปิวให้เบิ่งค่ะ ยำขนมจีนปิวนี่ยำขนมเส้น พูดละป้าเดี๋ยวมาซิมเบิ่ง มาซิมเบิ่งค่ะทุกคน อืมซิมจะคำดูบ่เนี่ย อืม แซ่บเอาเยอะคำดู นี่ค่ะทุกคน อื ม สุดยอดเลย บ่ต้องเพิ่มปรุงอีก อืมแซ่บแซ่บค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลี <laughs> แซ่บอีหลีค่ะแซ่บคักแซ่บแน่ สุดยอดเลย อันนี้กุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลยเบิ่งกัน อันนี้เป็นกุ้งค่ะทุกคน กุ้งจะค้ำเด้อ อืม จ้ามามามากินพร้อมกันครับอยู่ค่ะทุกคน ป้าดสุดยอดเลยถ้วยบักใหญ่นี่กินหมดบ่คนเดียว หากินหมดนี่ตะนายแท้เนี่ย ป้าดแซ่บคักสุดยอดเลยค่ะ อืม อันนี้เป็นหมูยอ หมูยอค่ะทุกคน อืม แซ่บคักค่ะทุกคน ปิวขอตัวกินข้าวจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สุดยอดเลยอืม จ้าว่านกินขนมเส้นยำขนมเส้นตกลงว่ากินหมดนะจ้าลูกปิวมากินมากินน้ำซอยกินน้ำนิดนึงนี่บ่ไหว บ่ไหวเผ็ดหาของหวานก่อน หาของหวานก็จะทุกคนนี่เป็นไอติมเนี่ย ไอติมรสอีหยังเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน นี่ไอศครีมรสอันนี้ค่ะ butter pecan ป้าแสบท้องเลย <laughs> แสบท้องเลยปะเนี่ยมากินอันนี้แก้เผ็ดแก้หวาน ของหวานแก้เผ็ดมาเลย เป็นไอติมโคนค่ะ โอ้ ติดกัน Sugar cone นี่เอาช้อนเอาช้อนตักไอ้ใส่น้ำไว้ไว้มันติด ไม่มันติดไอติมค่ะทุกคน นี่ประมาณนี้ ชุบ เดี๋ยวเราช่วยกันดู เอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวกินบ่หมด นี่ค่ะเป็นไอกินมาค่ะทุกคนไอติมปิว น้ำมาบัดเนี่ย มาชิมจะคำดู อืม หอม หอมหวานมันอันนี้ พริกแคน